ชีวิตลำบากมาก อยากหาผัวฝรั่ง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง นี่เป็นคำถามนะคะ ที่น้องคนหนึ่งนะคะเพิ่นส่งมาถามทางหลังไมค์นะคะ แต่ว่าลินบอกไว้ก่อนนะคะ เพจของลินบ่ได้รับปรึกษาเรื่องหาผัวฝรั่ง หรือว่าบ่ได้รับจ้างหาผัวฝรั่งให้ผู้ใดบ่แม่นเพจหาคู่นะคะ แต่ว่าในเมื่อน้องเพิ่นอยากฮู้นะคะ หรือว่าอยากได้คำแนะนำนะลินก็สิให้ได้เท่าที่ลินให้ได้นะคะ อันดับแรกนะคะ ชีวิตมีปัญหาชีวิตตอนนี้ลำบากมาก อยากหาผัวฝรั่ง การหาผัวฝรั่งนะคะบ่แม่นวิธีการแก้ปัญหาชีวิตนะคะ ถ้าตอนนี้ชีวิตคุณลำบาก ถ้าตอนนี้ชีวิตยังบ่ดี อันดับแรกที่คุณต้องทำคือหางานทำหารายได้ดิ้นรนด้วยตัวเองซะก่อนนะคะ หางานทำนะคะ เพราะว่าการหาผัวฝรั่งมันบ่แม่นทุกคนที่สิได้ผัวดี ที่ชีวิตสิดีขึ้น ผู้หญิงไทยที่โดนฝรั่งหลอกก็เยอะแยะนะคะ เต็มเมืองไทยอยู่ต่างประเทศก็มีนะคะบ่แม่นว่าฝรั่งทุกคนสิเอาเจ้าสิได้เจ้าเป็นเมียแล้ว เขาสิพาเจ้าไปอยู่ต่างประเทศ คนที่ได้ผัวฝรั่งที่เป็นเมียเซาอยู่เมืองไทยก็เยอะแยะ อยู่กันไป10ปี20ปีบ่มีหยังเลยก็มีบ่แม่นว่าฝรั่งทุกคนที่สิให้เงินเมียคนไทยนะคะ เมียคนไทยบางคนได้ขึ้นชื่อว่าได้ผัวฝรั่งซื่อๆแต่บ่เคยได้ใช้เงินกับผัว หาเงินเลี้ยงผัวโดยซ้ำไปบางคนนะคะ แต่ส่วนมากผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศที่ได้ผัวฝรั่งแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ส่วนมากเพิ่นสิทำงาน และเพิ่นก็สิบ่ค่อยได้ใส่ใจเงินของผัวเพิ่นเท่าใดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดได้เฮ็ดงานต่างประเทศมันก็มีรายได้หลายอยู่แล้วก็พอเลี้ยงเจ้าของเขาก็บ่ได้ใส่ใจอิหยังมากมายอยู่แล้วนะคะบ่แม่นทุกคนที่สิได้รับโอกาสดีๆจากฝรั่งบ่แม่นฝรั่งทุกคนที่สามารถเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเดินทางสายฝออีหลีเทิงอยากได้ผัวเทิงอยากได้เงินเทิงอยากให้ชีวิตเจ้าของดีขึ้นพี่ลินแนะนำนะให้ไปทำงานตรงที่มีฝรั่งหลายๆ อย่างเช่น พัทยาภูเก็ตป่าตองอยู่ไสก็แล้วแต่ที่ฝรั่งเขามักไป ไปเฮ็ดงานหยังก็ได้ร้านอาหารเฮ็ดงานบาร์เฮ็ดงานนวดนะคะ เพราะว่าเยอะมากมาดามที่มีฐานะฟูฟ้าอยู่ทุกมื้อนี้เขาก็มีจุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นนะคะ เยอะเลยได้มาจากพัทยาเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานบาร์เฮ็ดงานร้านอาหาร จนเพิ่นได้ผัวฝรั่งเป็นหยังพี่ลินคือแนะนำแบบนี้นะคะ เพราะว่าฝรั่งส่วนมากเขาบ่ได้สนใจดอกว่าเจ้าเฮ็ดงานหยังเจ้าสิไปจังใดมาจังใดเขาบ่ได้สนใจ ถ้าเขามักคือเขาเอาเลยนะคะ ถ้าเจ้าไปเฮ็ดงานแล้วเจ้าหาผัวไปพร้อม คือหนึ่งเจ้าสิมีรายได้ในการทำงานสองถ้าเจ้าวาสนาดี ถ้าเจ้าโชคดีเจ้าก็ได้ผัวพร้อม เจ้าสิมาย่างหาแต่ผัวฝรั่งโดยที่บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานรอให้แต่ฝรั่งหาเงินมาเลี้ยงเจ้า หาเงินมาส่งให้เจ้านั่นเจ้าอดตายก่อนนะคะลินบอกเลย บางคนไปอยู่พัทยาไปอยู่แหล่งท่องเที่ยวไปคลุกคลีกับฝรั่งเป็น10ปี20ปี ทั้งชีวิตบางคนก็บ่ได้ก็มี มันขึ้นอยู่ที่โชคชะตาวาสนาของไผของมัน ถ้าอยากได้อีหลีนะคะ อย่างที่พี่ลินบอกพี่ลินแนะนำได้อย่างเดียวคือ ไปเฮ็ดงานหม่องที่มีฝรั่งหลายๆ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของมาดาม ที่เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ที่เขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศ เยอะเลย ที่เขาเริ่มต้นมาจากจุดๆนั้นนะคะบ่ต้องไปคิดดอกว่าไผสิมองเจ้าบ่ดีว่าเจ้าเป็นเด็กบาร์เจ้าเป็นเด็กร้านอาหาร เด็กร้านนวดร้านอิหยังบ่ต้องไปสนใจ เจ้าสนใจปากท้องของเจ้าอันดับแรกนะคะ แล้วก็ฝรั่งเขาบ่ค่อยได้สนใจ เขาบ่สนใจด้วยซ้ำไป ว่าแต่เขามักเขาเอาเลย ถ้าสนใจปากคนว่าเขาสิมองเจ้าจั่งใด ว่าเขาสิคิดกับเจ้าจั่งใด เจ้าบ่มีทางมีความสุข เจ้าบ่มีทางได้โอกาสนั้นดอก บ่ต้องสนใจ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะคะ ว่าแต่บ่เฮ็ดให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแค่นั้นพอแล้ว มื้อเจ้าบ่มีเงิน มันบ่มีไผสนใจเจ้าดอก มันบ่มีไผเห็นหัวเจ้าดอก มันมีแต่คนดูถูกเจ้านั่นล่ะ แต่ถ้ามื้อหนึ่งเจ้าไปแล้วเจ้าได้ผัวฝรั่งแล้วเจ้าวาสนาดีเจ้ารวยขึ้นมา นั่นแหละ มันสิมีแต่คนสรรเสริญเจ้า คนเฮาถ้ามีเงินน่ะ เคยเป็นมาจั่งใด เคยเป็นหยังมา บ่มีไผเขาสนใจดอก เขาสนใจเงินในกระเป๋าเจ้าอย่างเดียวนะคะ ลินแนะนำได้ส่ำนี้นะคะ